เพื่อมัน
สวัสดีครับพบกับ Minecraft นะครับ
โอ้เอ้โอ้ Minecraft ครับไอ้เหี้ยใครมันยังเล่น Minecraft กันอยู่ในยุคนี้บ้างวะไอ้สัสช่างแม่งไป
ไปเอาชีวิตรอดในคืนแรกใช่ไหม
กลับเล่น FiveM เถอะเหี้ย
แล้วนะครับอยู่กับ สตีฟ
โทษโทษ
แล้วก็อยู่กับใครวะเนี่ยไอ้เฮีย มึงใครวะ
กูเอง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยนี่กูว่าแล้ว
เหี้ยอะไรอ่ะ กูอะไรอ่ะฮะทำไมอ่ะ
กูว่าแล้ว
มึงทำไมวะ
กูว่าแล้ว
ขวานหินเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียนี่ควาน ไอ้เฮียนี่คาบขวานมาตีคนไอ้เฮียนี่ นี่ไง
ว่าแล้วไอ้
นี่
เฮ้ย
เหี้ยมัน
ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงขึ้นมา
ขออนุญาตของขวานแล้วกันนะ
ว่าแล้ว
ของเป็นทั้งหมดของกูแล้วไอ้โง่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เย้
ว่า
ย
ว่าแล้ว
อืมไอ้ต้องต้องต้องแบบร่วมมือกันไม่ใช่เหรอ Minecraft อ่ะ
มัน
เกมร่วมมือ
ไม่สะดือ
ไม่เหรอเอาชีวิตรอดในคืนแรกไงไอ้เหี้ยทำเหมือนเด็กปัญญาอ่อนขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ย
เว้ย อ๋อ
ไอ้เหี้ยนายมันไม่ซื่อมึง
เอาชีวิตรอดในคืนแรก
เห็น
let's go
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ละคู่มือการเอาชีวิตรอดหนึ่งศูนย์หนึ่งข้อที่หนึ่งอ่านบอกไว้ว่าอะไรวะ
ต้องสร้างบ้านอุบาทอุบาทของเราจากดินไง
โอเค คืนแรกสร้างบ้านอุบาทอุบาทละเริ่มจากการขุดดินเลยแล้วกัน
เขาสร้างบ้านจากดินไม่เหรอไม่ใช่ว่าขุดดินอยู่ทำเป็นบ้านอย่าต่อยนะอย่าต่อยนะต่อยทีเดียวกูตายนะ
เรามีตัวคาบหรือยังวะ
นี่
ไหนวะซันมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนอย่า
เชยเอาชีวิตรอดในคืนแรกไงมึงมึงมึงไม่เคยอ่านเหรอชีวิตรอดในคืนแรกอะ
มึงต่อยมึงต่อยตัวกูแตกนะขอร้อง
ถามกู
กูคาบมายังไม่ได้ใช้เลย
เอาชีวิตรอดในคืนแรกอย่างนี้นี่เองฆ่ากันก่อนเลยใช่ไหม
ไม่รู้อะ ขวานกูแน่ๆ
นี่ไงโอ้โหกูจำวิธีการคราฟได้เฮียกูเล่นกูไม่ได้เล่นเป็นปีแต่กูยังจำวิธีการคราฟได้
ไอ้เหี้ยเรามีเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราทำอะไร
นี่ไงขุด
ไม่
ขุดของอย่างแรกเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรละเราเราแค่เปิดคลิปมาแล้วดึงเด็กเข้ามาดูแล้วก็ทำบอกว่าเราเราเล่น Minecraft เสียมา เรายังหาของเหี้ยไม่เป็นเลย
เขาเรียกว่าดึงยอดคนดู
จอกสัตว์ เออพวกกระจอกเลยอะ
ของจริงเลยครับ
ไม่ครับ
เฮ้ย สร้างบ้านสักหลังแล้วเราจะสร้างบ้านในที่อุบาทอุบาทอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
ใช่แล้วล่ะจะสร้างบ้านที่อุบาทอุบาทอย่างนี้แหละ เนี่ยพวกเรา
ว่าเราควรออกเดินทาง
น่าสมเพชจริงๆพวกเราเป็นน่าสมเพชเว้ย
เดินไปนะ
ดู skin กูก็รู้แล้วเอาหมดไงวะ ไอ้ผ้าดู skin กู
มันขาวกันเลยพื้นที่มันช่างขาว
เอาละ เราจะสร้างบ้านกันยังไงกันดี ใต้ดินไหมน้องชาย
ก็ต้องไปตรงตรงนี้แหละเว้ย
ในเสน่ห์ของ Minecraft
มึงชอบบรรยากาศตรงนี้เหรอวะ
ใช่กูชอบถ้ำติดถ้ำนะ
ติดถ้ำ อะไรอะสร้างบ้านด้วยดินใช่ไหมเอาชีวิตรอดในคืนแรกเหรอ
อ่ามันเป็นที่อะไรวะ
เดี๋ยว เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย อะไรวะ
แม่งเอ้ย
กูถามจริงพวกมึงยังอยู่ในรูหนูแค่นี้กันจริงๆใช่ไหม
เออเชื่อกูเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ยโอเคจัดไปกูไม่ขัดด้วยดิกูไม่เคยขัด
เกิดเราไม่เชื่อถ้าเกิดเราไม่เชื่อนะ
ขอโทษนะที่กูรู้สึกเสียใจไม่รู้ทำไม โอ้เอาชีวิตรอด
โอ้ยกูปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยไม่เล่น Minecraft โคตรนาน
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ตกแต่งตกแต่งบ้านเราไง
เย้
เล็มขนให้สวยงาม
มันเป็นรูเลยนะเว้ยแต่ว่า
อะไรบ้านของพวกเรา
กฎ ที่เราต้อง
คือซีโฮ
<laughs> ตัด
ไม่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 เหลือง
<laughs> พุซี่โฮ
คลิปนี้ไม่สามารถสร้างรายได้
เนื้อ ไม้ครับชีวิตโอ้โทษโทษโทษ
ก็หมายถึง พุซี่ที่มันแปลว่าแมวนะเนี่ย
เฮ้ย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 
มองหน้าหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยช่วยกันขุดดีสัส
เป็นอะไร เป็นอะไร
จริงด้วยจริงจริงครับจริง เฮ้ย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  อุดอุดท่อน้ำด่วนอุดท่อน้ำด่วน
เฮ้ย Minecraft ไม่ใช่เกมสำหรับเด็กเว้ยไม่เว้ย
ไอ้สัตว์เหมือนปลาเหมือนกับปลาปลาไทยเลยเฮีย
แย่ละ มีพาดพิงไอ้เช่นนี่พาดพิงครับทุกคน
ไม่มีเกมสำหรับเด็กในที่นี้นะ
คนคนคนพูดชื่ออ่า อะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ
ไอ้
ชัยพลโพแจ้งสินะ
จำชื่อกูไม่ได้ ไม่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 
ไม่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 
เออ
ชื่อว่า Parinya Boonpama
คนพูดชื่อชัยพลโพแจ้งครับอุ้ยโอ้
ไม่ไม่ไม่
พ่อเป็นนักการเมือง
ทำอะไร
เฮ้ยหิวข้าว
นักการเมืองนี่อะไร พ่อกูเป็นนักการเมืองที่ไหนใครบอก ไอ้เหี้ยถ้าพ่อกูเป็นนักการเมืองกูกูกูคงไม่ไม่ไม่นั่งลำบากนี่หรอกไอ้เหี้ย นี่คนพูดคนไหนวะเหี้ย
เอาละท่านจะไปหาท่านจะไปหาเนื้อพวกนายโอ้โหจะตีกันทำเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ตายสัตว์
มึงจะหลอยหัวกันทำไมวะ
กูกูยังอยู่กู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 ว่ากูนิ่งแล้วนะตะกี้ไอ้เหี้ย
ไม่มึงถือ
กูว่า
เอาล่ะเดี๋ยวเก็บของไว้ให้น้อง
ดาบอ่ะมึงต้องมึงจะ
เนี่ยเราได้โครง
ชายพี่
ฟันกู
บ้านแล้วเนี่ยเราได้โครงบ้านแล้วเนี่ยเอาเอาทอชมาดิ
ใช่
อาจารย์อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลยอะ
อยู่ข้างนอก
ตายหาไปได้ไอ้เหี้ย
กูได้เดี๋ยวกูต่อยกล่องกลับไปให้ที่บ้านกัน
โอเคน้องอ่ะ
ที่บ้านรอกล่องอยู่เลย
ของของมึง ของของมึงน้อง
เราได้เราได้โครงบ้านแล้วได้โครงบ้านแล้ว
ต้องไม่ใส่เออไม่ใส่ฟัง
ดรอปดรอปไงอ๋อเอาละของข้างในตรงนี้
หยิบหยิบของมาคืนด้วย
เฮ้ยพึ่งถ้ากูตีพึ่งจะเป็นอะไรปะ
เป็นคนดีอะ
มึงก็ลองดิ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เพิ่งต่อยอ่ะ
พึ่งต่อย
เพิ่งไม่กัดเพิ่งเพิ่งเพิ่งไม่ต่อยเพิ่งเพิ่งกัดไปเลย
ว้าย นี่ไงมันคิดว่ามึงเฟี้ยวอ้าวไม่เห็นได้เหี้ยเลย
หน้ามึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยถ้าพึ่งไม่ทำอะไรมึงอะ
เฮ้ยต้นไม้ในดาบพิฆาตอสูรสีม่วง
เอาน้ำรั่ว
แล้วมันต่าง
เสือยาคู
แล้วมันต่างจาก
นาเลไก่ นี่
ต้นไม้
ซื้อโมชีแย
นี่ไงนี่ไง่ เฮ้ยเราได้เนื้อกินแล้วเพื่อน คิดว่าในคืนแรกเรามีเนื้อกินละ
อุดอันนี้แล้วกันอุดอันนี้แล้วอีกอันก็รั่ว
โอ้ไก่มันกินอะไรวะข้าวเหรอ
เออมันได้อะมันพืชอะ
ใช่
โอ้ธัญพืชโอ้โหไก่เต็มเลย แล้วจะกลับไปกลับจับไก่ไปที่บ้าน
พูดได้พูด กูพูด กูพูดได้ป่ะเต้กูพูดได้
อยู่นะ
อะไร
ไก่ที่พ่อ
โอ้โหเต็มเลยไอเชียนี่ กูได้ไก่สี่ตัว
ทำไมเราไม่มีทอสกันเลยอ่ะเมื่อกี้เหมือนเห็น
เค เอฟซีถูกใจสิ่งนี้สู้เดี๋ยวจะ
ไอ้เหี้ยเรื่องของมึงดีครับ
เค เอฟ ซี ไว้เพื่อน
ใช่ใช่ใช่
เออเชด
เอาละเอาละใครก็ได้สร้างร้อยกูที เนี่ยมันสี่กัน
ไม่มึงก็มึงก็มึงก็จับมามาลงเลยเนี่ยเนี่ย
ลง
ลงในบ้านเลยเนี่ยเออ
ลง ลงหม้อทอด
โค้งครับอเนกประสงค์เพิ่มทำไมวะไอ้เปรต
เออ
น่ะตีเฮียทันตายเลย
ไม่กูไม่ได้ทำตัวค้าใหม่เลยมันเป็นอะไรเก่าไปขุดมาจาก
เอา เอาชีวิตรอดในคืนแรก
เอาชีวิตเราได้เป็นแรกเนี่ยรีไปเรื่อยๆตายเกิดวนเวียนในแถวนี้เราไม่ต้องไปไหน
ตาย ตาย เอาไปเลย
เอาชีวิตรอดในคืนแรกทุกวัน
ทุกวันเป็นคืนแรก
ทุกวันในคืนแรก
ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยกูจะให้มันเป็นไม้
ให้มันเป็นหินไง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันควรเป็น
เนี่ยเป็นไม้
ไม่
หลอกกันเฉย
เอาเป็นไม้
เอาละ ลงมาในนี้ซะลูก ลงมาในนี่มา
เอาเป็นไม้เอาเป็นไม้
แล้วมึงจะเอาไก่เลี้ยงไว้ตรงไหนวะกูถามจริง
มามึงเนี่ยมึงให้มันอยู่ในในเนี่ยตู้เนี่ยเนี่ย
อยู่ในนี่เหรอเอามาดิมา
เนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ยเห็นมันนะ
ในน้ำเหรอ เชี่ยมันจะไม่หนีเหรอ
ไก่ใต้ดิน
เฮ้ย อัจฉริยะอ่ะกินนะลูกนะ
มึงมึงเลี้ยงไก่ในน้ำเหรอ
<laughs> เฮ้ยมันหนีน้องมันหนี
นะ เฮ้ยข้างล่างมีรูเว้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
ลูก เฮ้ย
แอป
โอ้โหรูโคตรลึกเลยนี่หว่า
ไก่หนีไก่หนี
กูลึกเลยอ่ะ
ลงมาแล้วนะกูลงมาสำรวจเจอลาพีสด้วย
เฮ้ย
เร็วขนาดเลยวะ
วันแรกเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอาชีวิตรอดวันแรกเจอลาพีแล้วเอ้ยไก่มานี่ก่อน
ลึกขนาดนี้
ไอ้ซันค้ามด้วยกูทีซันมึงค้าเป็นเมา
แต่เราไม่
หายใจไม่ออก
มาเป็นครับ
I can breathe
<laughs> ไอ้เหี้ยไก่หายตัวนึง
ตายไปเลย
เป็น
ซัน
ต้องหาวิธีขึ้นจากน้ำ
นี่นี่ไอ้ตี้มันอยู่ในบ้านตี้
ไหนวะลงมานี่ลูก กูลูกกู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  กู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 
เดี๋ยววะเนี่ย
เอาละ มึงจะเลี้ยงไว้ตรงไหนอะมึงเลือกเลยเนาะอุ้ยโอ้โห
โทษโทษ
อย่านะทำไก่กู
ใครทำมึงวะ
มามานี่มานี่ลูกมานี่เอ้ยอยู่นี่ไหมอยู่อยู่นี่อยู่นี่นี่ไงเข้ามา
เออใช่เออ
ปิดปิดหน่อยปิดหน่อย
มึงก็เจาะก็เจาะรู้ดิใช่เนี่ย
เดี๋ยวขอจุดจุดที
เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มพื้นที่ให้หน้าบ้านหน่อย
ลงมาลูกลงมา
เออ
ไปลงไปลงไป
ลงมานี่ลูกลงมา
ตีมา
ดันมาดันมาดันมาสวยน้องสวย
ตีไป
เฮ้ยเอาชีวิตรอดในคืนแรก
ตีมา
อ๋อ
อุ้ยโทษโทษโทษ
อย่าละ
ไม่ได้ไปไกลนะ
เรียบร้อยพวกมึงโดนขังอยู่นี่โง่ เค เอฟ ซี ถูกใจสิ่งนี้
เฮ้ย
เอาชีวิตรอดในคืนแรก
โอเคได้รั้วมา เป็นรั้วแบบคลาสสี
เห็ดกู
เฮ้ยกูว่าเราต้องลงไปสำรวจข้างล่างนะเราต้องการประตูอย่างมากเลยเว้ย
โอ้โห ใช่เหรอเราเอาชีวิตรอดในคืนแรกนั้นจะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ กูเห็นข้างล่างแล้วว่ามันมีแร่อยู่มากมายเลยกูสำรวจมาแล้ว
สติ๊กมันค้างไหมกูลืมละ
รั้วอะรั้ว
ขอบขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้บ้านมีแสงสว่าง เชี่ย ไก่อยู่ไหนวะ
ซื้อเปล่า
ฝากไฟให้ด้วย
เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุดรูน้ำนะเพราะว่ารอบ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 บ้านเรานี่เป็นเป็นนี่หมดเลยเว้ย เป็นถ้ำหมดเลย
โอเคเดี๋ยวกูไปหาของกินให้ไก่แล้วนึงจะได้สี่กัน
หรือ
ไฟรอบบ้านแล้วแล้วถ้าซอมบี้เข้ามาในบ้านเราทำไงอะ สร้าง
คาบ
ข้าม
เชียร์พวกแม่งทำลายซอมบี้ได้ได้ลงคอจริงเหรอวะ
ไม่เอาบันไดมาได้ไหน
ไปเลยไปเลยไป
ต้องทำให้มันสวยงาม
มันหมดแล้วอะไปเลยนะ
แบบบ้าน
พาไป
ฉบับปรับฉบับบ้านคน นี่ไง
กูทุบอันนี้ออกให้ละ
เฮ้ยดูมีอารยธรรม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมันเข้าออกยาก
เฮ้ย โอเค
ตอนนี้เลยเพิ่งสร้างบ้านเลยเราต้องหาทรัพยากรก่อน
โอเคได้จัดไป หิวข้าวหลุยหลุยหิวหลุย อะไรที่มันตัดแล้วมันจะได้ไอ้เหี้ยข้าวสาลีร้อยเปอร์เซ็นต์วะ
ไม่มีนะต้องสุ่มดวงเอา
มันก็มันก็เอาน้ำเทเลย
แย่ละ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ครับถังเอาน้ำเท
Minecraft ระดับโปรลีก ถ้ามีแข่ง Minecraft มึงชนะละ
เฮียนะครับอีสปอร์ต
เฮ้ยซอมบี้ มาดิสัตว์เป็นมวยนะเว้ย นี่ไง เป็นมวยนะเว้ย
เฮ้ยซอมบี้มาเหรอ
อ๋อมันมัน เชี่ย เฮ้ย
มืดด้วย
กินเนื้อซอมบี้ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อจ้า
อ่า ไอ้เหี้ยนี่ตายไปละ <coughs>
โอ้โหถึงถึงบ้านเลยเฮ้ย
เราคนคาประตูยัดแม่เราคนคาประตู
เฮ้ยกูตายกูตายกูตายจริง
เฮ้ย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 
skeleton ไอ้นั่น skeleton เข้าบ้านนี่ช่วยด้วย
กูกลับว่ะ ปิดละปิดปิดตูแล้วปิดตูแล้วเอ้ยลงมาลงมาปิดตูปิดตูปิดตู เฮ้ยปิดตูปิดตูปิดตู เข้ามาด่วนเข้ามาด่วน ปิดตูปิดตู เฮ้ยไก่ร้องคุยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์รำคาญ
ด่าดีอะ
มึงจะร้องทำเหี้ยอะไรวะ
เอากูไปเอากูไป
มาเฮ้ยมึงโหดด้วย เหี้ยเอ้ย เราจำได้ว่าเราจะใช้ไม้จะคุ้มกว่าใช่ไหม แต่มันเออมันแอบปิงอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยกูรำคาญเสียงไก่เฮ้ย อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร
ตัวอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร
มันเหมือนเสียง
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีลูกแล้วอ่ะมันมีลูกแล้ว
ดาวปะ ไอ ในน้ำอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ไม่เอาเอาเดี๋ยวมาไว้ข้างบนนะ
ไม่
เชี่ยเอาชีวิตรอดในคืนแรกมันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ข้างใน
มึงอยู่ไหนกันวะเนี่ยโอ้ยลงมากันลึกขนาดนี้เลยเหรอ
ไปไหนแล้ว
เชี่ยสวัสดีครับ
กองค้างกูใน
ชีวิตรอดในคืนแรกได้ขนาดนี้เลยอะทุกคนดูไว้นะครับ
ต้องมีประตูเว้ยต้องมีประตู
อะไรจะทำเหรอ
ในในตัวกูมี stick แค่สี่แท่งเองไอ้นายไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ทำไมทุก
เอา
เชี่ย
คน
ไม้ไปไหนหมดอะไม้ตั้งหกสิบสี่อันเมื่อกี้หายไปไหน
อยู่อยู่อยู่ในกล่องบอกกล่องบนกล่องบนกล่องบน
กูช่ำชอง
เฮ้ย อันนี้อาร์มนะครับอันนี้ไนท์นะอันนี้อาร์มสตีฟ
มีมีก้อนหินมีก้อนหิน
ไอซันอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
ไหนมาน้องเอ้ยเรามีทางเข้าบ้านสองทางเหรอ
อยู่ข้างบนนี่
เคเทเป็นบ้ากินเนื้อก่อนแล้วกัน
เอเดอร์แมนด้วย
อร่อยเป็นบ้าเลยยัดแม่
เอาละถึงเวลา
ไป
ปึ๊บ
นี่ไง เฮ้ยแอนเดไซเอาทำเฮียอะไรวะ เอาละ
พวกมึงแม่งไม่ไม่ดักปนาน้ำเลยว่ะไม่ต้องคู
เอาทอสมาเดี๋ยวกูคราฟทอสให้ เชี่ยวชิวรอดในคืนแรกตัด part เป็นเท่านี้
อ่ะ
เหี้ยตัดเป็นไฮไลท์ตัดเป็นตอนตัดแต่ตอนที่แบบน่าสนใจ
น่าสนใจสุดๆเลย
เฮ้ยถอยไปกูหายใจไม่ออก
อัดยาวๆแล้วแล้วตัดทีเดียวไอ้เชี่ยโคตรฉลาดเลย
เดี๋ยวบางทีหมดเรื่องคุยไม่รู้จะคุยเลย
เอาล่ะฉันคราฟทอสมาแล้ว ไอ้เชี่ยการเล่น Minecraft แบบมีอารยธรรมครั้งแรกในชีวิต
อะไรจะทำ
เฮ้ย เป็นเล่นไป <laughs> มาค้าประตูในน้ำอ่ะนะ อ๋อ
หายใจออกเว้ย
หายใจออกไอ้เหี้ยสมจริง เหี้ยมันสมจริงสัตว์เลยฟิสิกส์
เป็นสิ่งสุด
แกกลัวอะไรจะขาดอากาศหายใจตาย
<laughs> ไม่ charcoal โค เนื้อ แล้วขุดลงไป
เนื้อ เน้นคำว่าเนื้อทำไมวะ
ที่จะมาบังได้ปะวะเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงหยุดลำกันดิเฮ้ย มึงจะฟ้อนเล็บกันอีกนานไหมวะ
ขุดสองทางไงไหน
อาฉันจะปักท้อได้พวกนาย
ลอง
เอาละเริ่มด้วยชื่อ <laughs> ไอ้เหี้ยทุกคนก็ใช้ขวานไอ้นายมึงใช้ขวานแล้วไอ้มึงใช้อะไรวะที่ที่ขุดอะไรที่ขุดที่ขุดที่ขุดอะไรวะหินดูไอ้เหี้ยนี่ดิ
มาแล้วมาแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นอะ
เหี้ยที่ขุดไม้
ระหว่างที่กูผจญภัยหาดแรก
โคตรโศกกังเลย โคตรโศกกังเลยสัตว์ ผมเป็นเด็กเดินตามหลังพี่อยู่
โอ้
ไอ้นั้นมึงขุดเป็นทางเดียวแบบนี้เดี๋ยวมึงก็หาว่าไปเบียดกันข้างในอีก ทางนี้
ให้มึงหยุดบ่นได้ป่ะไอ้เหี้ย
มึงจะเอ้ย
มึงขุดให้ทางมันเดินได้ดีจะได้ไม่เบียดกัน
จับแม่งทำต้มยำเลยใส่
เฮ้ย
โผล่ตรงนี้ได้ไง
เฮ้ยน้ำรั่วน้ำเตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยทอดกู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้น้ำรั่วน้ำรั่ว ไอ้ฝ่ายนั่นฟอร์มอยู่ทางนั้นเหรอวะแล้วใครขุดมาเจอกันหรือขุดขุดไปเจอมึงหรือมึงขุดมาเจอกู
เฮ้ย ลูกมาเจอกันได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
อุดน้ำดิน้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีกู
ไม่อยาก
ไอ้เชี่ยนี่ตีกูไอ้สัตว์
กูอะนักบาดาลน้ำ
นักบาดาล
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงได้ยินเสียงซ่าซ่าป่ะ
เสียงอะไรกัน
ดาวไง พราย
โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
อันนั้นมีโตครับป่ะ
โอ้ติ
อะไรวะ มึงเจออะไร เฮ้ย
โตครับ
เชี่ยเจอเหมืองเพื่อนเจอเหมือง เหมืองปะวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะไหน
เฮ้ยกูก็กูก็เจอเหมืองเหมือนกันว่ะ
หินย้อยติ
ทางเดียวกันเชี่ยว่าเราขึ้นไปข้างบนกันไหม
กลับกลับกลับเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ตีมีคิปเปอร์ด้วยตีเหี้ย
เชี่ย
ทำไมอะตี
โอ้โหว้าวว้าวว้าวเฮ้ยมันยิงกู
เฮ้ยกูอยู่กูอยู่บ้านแล้วนะกูอยู่บ้านแล้ว
เฮ้ยมันมันมาซูมไงมาซูมไง
ดูไม่ได้แล้วเราบอกแล้วไอ้ฮะ
แม่งเอ้ย
มันต้องครับ
โอ้
ครับกล้องนะ
ว้าย
ช่วยด้วย skeleton ขึ้นไปเอาขึ้นไป
โอ้โหน้ำน้ำมาจากไหนเฮ้ย ขอบใจใครใครขุดน้ำวะขอบคุณมาก
เกิดอะไรขึ้น น้ำท่วม
พวกมึงไม่ว่ายน้ำไปกับกูไอ้เหี้ยง่ายกว่าเยอะเลย
เราเจอเราเจอทางแล้วนะ ทางนี้คือทางไปเหมือง
อืม กู
พาดู
มีป้ายไหม
หิวมาก
ละ
มีทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรกิน
เอาละเดี๋ยวกูจะไปเลี้ยงไก่ของกูก่อนเช้าหรือยังตอนนี้
ใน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 เตาเผามีในในเตาเผาแล้วมีถ่านอยู่ด้วยอ่ะได้ได้ได้
โอ้ยมันไอ้เหี้ย ลูกพ่อ เจอรี่เฮ้ยเฮ้ยไก่กูมันบินขึ้นมาไก่กูมันบินขึ้นมา นี่สักที
น้ำไหลไง
เอาเล่นเซิร์ฟนี้ไปพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนโลก
โอ้สวยน้องสวย เชี่ยไก่กูไม่มีอารยธรรมสัตว์เลย กินนะลูก
ใน
เอาไว้ไว้นะลูก
ในนี้ไม่มี charcoal เลยตอนนี้
ชาโคไม่มีเลยอะ
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่มี
หมดแล้วอะ ไอ้ไอ้เหี้ย copper นี่มันเอ้าที่ขุดที่ที่ที่หลอมอะไรวะซัน
หาเจมส์ขุดไปแล้ว
เอาแย่ละ
อยู่นี่ไง
มีมานไหมมีมาน ไอ้เชี่ยบ้านเราโคตรมีอารยธรรมเลยว่ะตอนเช้าหรือยังเนี่ย โอ้โหเชี่ยบ้านแม่งอารยธรรมสัตว์เลย
เราขุดจากล่างขึ้นบน
โอ้ยทำอะไรวะ ล้านหลังวะ
อ่ะ ไข่ไก่ไปไหนหมดแล้ว นี่
เราควรออกไปตัดไม้
เฮ้ย เราต้องการไม้ที่นี่ต้องการไม้ เฮ้ยขวานมาใช้กี่อันวะสามอ่ะโอเค
ไอ้กูเหลือเหล็กอยู่หกก้อนข้างในนะไปเอาด้วยในเตาเผา
โอเคน้อง ขอครับครับไอ้ที่ขุดเล็กแล้วกันที่ขุดเล็ก อะไรวะ
เหล็ก โอ้ยสุด
ที่ขุดเล็ก
ยอดเลย
เฮียลิ้นพันในสัตว์เอ้ย
หางปลาไอ้เฮียเลยนะนี่
ถางป่า
เฮ้ยเช้าแล้ว
ไปหางเลย
เอาแล้วใครเอาเตาเผาไว้ไหนเนี่ย
มันมันมีห้องอยู่นะมีห้องอยู่
ไหนอ่ะพานำไปดิ
อ่าแป๊บนึงนะ
โอ้ย
จีสัสกังฟู กูกำลังจะกูกำลังจะเป็นไอ้เหี้ยชาวไร่ไอ้สัตว์เอ้ยเอาชีวิตรอดในคืนแรกกูเป็นชาวไร่แล้ว
หางป่าหางป่าอู้
ไม่ครับ
เราใช้เนินดินนี่เป็นประโยชน์ เอาชีวิตรอดในคืนแรก ละหน้าบ้านเราจะปลูกปลูกผักแล้วกันนะ
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้สูงสูง ตัด
อาจจะยากชิบหาย
ตัด
เอาละกูมีแค่หกอันว่ะโทษที หมดละ เฮ้ย
อันนี้มันไม่มีสัตว์ตัวอื่นเลยหรือไงวะเนี่ย
มันจะเอ้ยเฮ้ยปลาหมึกเฮ้ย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  มีใครมาตัดไม้วะไอสัตว์พวกมึงแม่งไม่รักโลกเลยวะ เชื่อกูจะฟ้องกรมอนุอนุรักษ์พลังงาน จะฟ้องไอสัตว์
ไอ้นายปลาไข่ใส่หัว
<laughs>
อุ้ย
หาเมล็ดพันธุ์พืชก่อน
ปาไข่ใส่หัวเพื่อนอย่างนี้
เฮ้ยเจอหมูไอ้เหี้ยอูดอูดมีเห็ดด้วย แอบสำรวจเลยแล้วกันชีวิตรอดในคืนแรกต้องสำรวจเว้ย
มึงผ่านคืนแรกไปแล้วไอ้สัส
เอาเหรอเออว่ะ
ไม้
ไอ้เชี่ยผ่านคืนแรกมาละ อันนี้คืนที่สอง ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไม้อยู่ในตู้ ตู้มีกล่อง ไม้ต้นไม้เยอะเลย
กูเจอหมูเอาไงเอาอุ้ยไก่เป็นร้อยเลย
อืม ดูดีนะดู
เอา
ดี
save the game โอเคน้องขอบคุณมาก ที่ save ให้กู โมโม กุ๊ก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  กูเจอต้นไผ่กูเจอต้นไผ่พงศธร
คนบ้านเดียวกันไอ้สัส
<laughs> คนบ้านเดียวกัน <laughs> มาแล้วน้องมาแล้วน้องตามพี่มา
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าแค่ไหนหมดหนทางสู้
ลิขสิทธิ์ เจอทรายนะเจอแซน
ขอบ คุณนะครับที่ใส่
อ๋อ อุ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
ดินแดนใหม่
ยังมีทางออกเยอะ
บ้านเราคนเป็นกระจกนะจริง
สภาพแบบนี้ควรมีกระจกเหรอวะ
กระจก
กระจกไงกระจก
กระจกมองใต้น้ำ
เรียบร้อย ขุดขุดแซน เอาชีวิตรอดในคืนแรกกู complete ละกูกูวิ่งไม่ได้กูหิว กุ๊กกรูกุ๊กกรู
นี่คำว่าสบายดีบอ
มานี่มาลุก กุ๊กกรูกุ๊กกรู โมโม
กุกุรุกุกุรุ
กรุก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 
มันต้องตุ๊ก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 ตาตาตา อาเลนาเดเลโนเลโนจินตาเอเตมิโมยะ
โอ้
ไอ้ยพวกมึงไม่เคยมีความฝันหรอวะเอาชีวิตเราในคืนแรกอะแล้วก็แบบผ่านไปได้ด้วยดีอะ
แค่ใครมันทิ้งสเต็กเต็มเลยวันนี้
เจอ <laughs> แล้วลุกมาเร็วโมโม เดี๋ยวนะ ตีไก่ของฉัน มานี่แล้วลูก
ดอนฮิต
อ๋อหยิบผิดอัน มาแล้วลูก มาดิสัตว์ ดูเค้กสติ๊กใครวะเนี่ย
เออกูงงนะ
เฮียสติ๊กไอ้สัตว์แน่เลย
มันมันมันมาต้นไม้มาต้นไม้
เดี๋ยวมัน drop แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้อง craft ละ เฮ้ยมึงมานี่ดิเฮ้ยเดี๋ยวกูจับทำต้มยำไก่มั่งเลยสัตว์มานี่ ทางลงบ้านเริ่มมีอะไรทำขึ้นว่ะ
กับลูกป่าเลย
ไอ้เหี้ยของกู
เอาเหี้ย
แย่งที่อะไรวะ
ตกใจหมด แล้วลูก ทำทำเป็นปกหน่อยแล้วกัน ชีวิตรอดในคืนแรก print screen
ไปตัดคำ
ไอ้เหี้ยต้องการคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย มาเร็ว <laughs> หิวคอนเทนต์นะ
ไอ้แย่งของกูทำ
มาเร็ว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  มามานี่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 ลงมาลงมา มาเร็วลูก มาอยู่ด้วยกันนะเด็กดีเด็กดี เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ อ๋อ <laughs> ใครทำเหี้ยอะไรวะ
มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยลงมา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 มึงขึ้นมาไหนเฮ้ย ใครมีซีดให้กูไหม กูเลี้ยงฟาร์มยังไงดีวะ
สี่
พริซีด ยับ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 
สี่
มีปลาเหี้ยกินปลาแล้วกัน
โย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  โยโยโย
ต้นเบิร์ชธงชัย
เบอร์ธงชัย
มัมมัม เชื่อว่าเราแม่งเริ่มมีอารยธรรมขึ้นว่ะบอกเลย
แล้วไอ้เหี้ย
อ่าราคาหินที่นี่มาวางแล้วพวกมึงแม่งอารยธรรมชิบหายเลยไอ้สัตว์
เออ
เดี๋ยวก็มีไม่มี อันนี้ท
เชี่ย ฟาร์มข้าวกูจะเจริญรุ่งเรืองกูบอกเลย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่หาซีดเพิ่มเนี่ย เอาละเราต้องมีคอนเทนต์แล้วล่ะวันนี้ทำอะไรกันดีไปหาจับอาชาในไหม
น่าสนใจนะอ่ะ
เฮ้ยม้าตัวเก่ากูชื่อว่าอะไรวะ
เป็นเขา
บุญรอด
<laughs> แซกเทา
ำไม่เข้าหรือบุญรอด บุญรอดไปเขา
บุญรอด
บุญรอดนั่นมันของกูนี่หว่า
ใครมันโยนสติ๊กไว้เต็มพื้นเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะมีมากูจะตั้งชื่อว่าณัฐพงศ์สันแผง ณัฐพงศ์ศรีสันแผง
รัฐพล
เอาละภารกิจวันนี้หามาน
อืม
เชี่ยชีวิตรอดในคืนแรกมันสนุกว่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ตลกไอ้เนี่ย
ชีวิตรอดในคืนแรก
แล้วมันปิดทางเข้าบ้าน
เอาแม่งดิเอาแม่งจริง เย้ย
ไม่จงใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้วันนี้มึงกะจะฆ่า
สัตว์อีเวนต์
จริงด้วยมึงกะจะฆ่ากูทิ้งนี่จริงด้วยนะ กูเจอทางเข้าแล้ว มึงปิดจริงๆด้วย
เยียบไก่พวกเฮี้ยนี่มึงจะร้องเฮี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอสัตว์
<laughs> อย่า
เฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้วก็ปรับเป็นของตกใช่ปะ ไม่เป็นไรท้าทาย
ใช่
<laughs> เอาชีวิตรอดในคืนแรก
จะตีมั่วนะเบเบ้
เอาละขอดูในเหมืองอันนี้ทำไปถึงไหนกันแล้วฮะพวกลูกเด็กเล็กแดงฟรี
มึงจะ ทำผมแปะเลย
ว้าว มึงก็จะขุดไปถึงไหนวะไอสัตว์ ว่าเราควรไป
ข้างล่างมี dungeon เหรอ
เราลงไปดันลงไปควรลงไป
ลง dungeon ไหม
dungeon เอาจริง มันถึงเวลาแล้วเว้ยทุกคน
ด้วยดาบไม้และดาบหิน
<laughs> ดาบไม้นี่แหละ ลงไปได้แล้วเว้ย
มันจะร้องอะไรนักหนาวะ
ก็ไก่นะ
ทำไมมึงปิดทางเข้าเลยวะไหนมึง หวังอะไรอยู่
หวังให้มึงหายใจไม่ออกหรือเปล่า อุ้ย
ฉันรีบเนี่ยนะตาเลย
โอ้ยในน้ำมันโคตรน่ากลัวเลยสัส ปิดแล้วกัน
ไหนไม่ใช่ด้วย
เป็นไรวะ
อันนี้กูเข้ามาในกรงไก่แล้วกูออกไม่ได้
เรื่องมึง
มึงทำไงก็ได้อย่าให้แกหลุดแต่ถ้าแกหลุดกูฆ่ามึงแน่ไอ้เหี้ยนี่ กลัวร้อง
อุ้ย
เพราะหินย้อยนี่ทำอะไรได้เนี่ย
ฉันไม่ทราบได้
มึง
เฮ้ยซอมบี้เต็มบ้านเลย
ทันรันนี่นี่ มึงมึงลองมึงลองนี่ก่อน เนี่ยเนี่ยรันมานี่รันมานี่ รันมานี่
เอาอย่าละ
เนี่ยมึงลองกระโดดใส่หินตรงนี้ดิ
นี่ไงพวกซอมบี้หน้าโง่
เออ
อ่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กระโดดใส่
โอ้
อยู่ไหนกันวะ
โหเทรดเดอร์
นี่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 กูอยู่บนหัวมึงเนี่ย
เราไปกูไปอาหารก่อน น้องๆ โอเค เตรียมพร้อม
แล้วกูมี
ลุยสุด
กูมี copper สี่อัน
โอ้ย ไปไป
ห้าม fish
ผจญภัย ไหนวะอุ้ยโอ้ โอ้บันไดลิง โคตรลิงเลยนี่ว่า เชี่ยไม่โคตรบันไดลิงเลย
let's go
เชี่ยทางสู่นรกไอ้เหี้ยเอ้ยเจอยมบาลแน่เลย โหเชี่ยมันขุดไปขนาดนี้เลยวะ
โยมมาบาน
เอาค้างค้าง
พร้อมหรือยังว่าตรงนี้จะไม่ใช่ดินแดนให้เรารู้จักต่อไป
โอ้โห เชี่ยแล้วเนี่ย แล้วมึงอยู่ไหนกันนะไอ้สองคน
อยู่ใน dungeon กำลังเก็บแร่อยู่
มันลงไปแล้วเรามั้งมันเจอหินย้อยแล้ว มันไม่รอเรา
ว้ายโอ้โหเหี้ยเกือบตาย โอ้ โอ้ยกูก็กลัว ชี่หุ่นหุ่นย้อยเต็มเลย
เวลคัม
เฮ้ยอะไรสีฟ้า
ใน creeper จะ
นี่ไงเห็นป่ะเนี่ยเรามันจบพบกันเห็นป่ะพวกมันอยู่ที่นู่น
เชี่ยเอ้ยมันจบพร้อมกัน
จบแล้วกัน
เฮ้ยของข้างล่างโอ้โหระวังโอ้โหตายนะ เฮ้ย กูเห็นไม่ผิดใช่ไหม ไดมอนด์หรือเปล่าตรงโน้น
เพชรเหรอ
เรืองแสง
เฮ้ยกูกูเห็นเพชร
พวกเราเจอ
ฮะ
กูเห็นเพชร
เพชรแล้วเย่พวกเราเจอเพชรแล้วโย
เฮ้ยชีวิตเราในคืนแรกเจอพิษแล้ว เราจะลงไงอ่ะ
คืนที่สองเว้ย
ตัวคนที่สอง
อุ้ยใหญ่มากใหญ่มากว้าย
กูใหญ่มากๆเฮีย
มันพูดแต่ นะ
ไมครับ
เราเราเรา สำคัญของเขาเว้ยเรา
โอ้ยเฮียเกือบตาย ปิด part สวยๆ
ภาพมันสวยมากอ่ะมอนไม่เกิดด้วยปรับไฟทั่วๆกัน
โอเคครับตอนนี้ก็ขอจบ part แรกในเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันต่อ part ต่อไป bye bye <coughs>